เย้ มาแล้วจ้าหลังจากที่ใช้เดดซีไปนะคะเมื่อสักครู่มีภาพนิ่งอยู่ ตอนนี้เราทิ้งเอาไว้นานเกิน 15 นาทีนะคะ ก็จะเป็นแห้งๆอยู่บนหน้าเรา เดี๋ยวจะทำวิธีการล้างออกให้ดูนะคะ จ้า จะล้างแค่นี้ก็ได้นะคะ หรือว่าต้องการใช้โฟมล้างหน้าเพิ่มก็ได้ เนาะขึ้นอยู่ที่ว่าผิวของคุณมันมากหรือเป็นคนผิวแห้ง ถ้าผิวแห้งก็แค่นี้ก็ซับหน้าได้แล้วค่ะ แต่ถ้าสมมติเป็นคนผิวมันก็แนะนำว่าให้ใช้โฟมล้างหน้าต่ออีกสักครั้งหนึ่งนะคะโอเคค่ะ หลังจากที่เรามาสก์หน้าเสร็จแล้ว ก็ล้างน้ำล้างด้วยน้ำก็ได้หรือว่าล้างด้วยโฟมก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็มาในขั้นตอนของ การบำรุงผิวก่อนออกไปข้างนอกเนาะสำหรับเบสเนี่ยตอนนี้ก็ปัญหาก็มีปกติเลยค่ะ สิวที่คางมีบ้างเนาะแล้วก็มีเม็ดนี้ที่หลายๆคนเห็นในรูปแล้วก็ มีอยู่เรื่อยๆเบสก็จะทาด้วยนี่จ้า เจลแต้มสิวของเรานะคะ ข้อดีก็คือ จะช่วยทำให้สิวยุบ นอกจากนี้เนี่ยก็มี เขาเรียกว่าอะไรเนาะสารสกัดจากมังคุดนะคะ ก็จะช่วยทำให้แผลสิวหายด้วย รอยสิวอะไรก็จะหายไปเนาะ ก็ใจเย็นๆสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ สิวเป็นเรื่องธรรมชาติ ต้องมีบ้าง ไม่ได้เกิดมาหน้าใสกิ๊กเนาะ สู้ๆ ดูแลกันต่อไป ทีนี้มีหลายคนชอบถามไปว่า ทากันแดดตัวไหนดี หลังจากที่ เราคิดค้นกันนานนะคะ ตามที่หลายๆคนได้เห็นแล้วก็คือเบ๋คิดออกมาได้ก็คือตัวนี้ อันนี้ก็ดีจริงๆนะ อยากให้เปิดใจลองดูเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยพอใช้กันแดดตัวไหนก็จะติด แล้วก็จะใช้อยู่กับไอ้ตัวเดิมนั่นแหละ แต่ว่า หลายคนก็อีกนั่นแหละปัญหาเดิมก็ไม่หายไปนั่นก็คือทำไมยังมีสิวอุดตันเกิดขึ้น ข้อหนึ่งก็คือ การที่เราทากันแดดที่ค่า SPF สูงๆนะคะ ก็จะมีส่วนทำให้เกิดความอุดตันของสิวได้ เพราะว่ามันบล็อกแสงไม่ให้เข้าขณะเดียวกันที่ความมันมันก็ไม่ออกเนาะ ทีนี้เบ๋ก็เลยไปคิดค้นมาว่าเราจะทำยังไงให้ทากันแดดได้โดยที่ไม่อุดตัน ก็คุยกันอยู่ตั้งนานเป็นปีเลยนะคะ ตั้งแต่เหมือนเริ่มมีแบรนด์นะเราก็หากันแดดมาโดยตลอด จนในที่สุดเราก็ได้ตัวนี้มา มันเป็นนาโนนะคะ ข้อดีของนาโนก็คือมันโมเลกุลเล็กมาก เล็กจนไม่ทำให้เกิดการอุดตันของสิว ของความมันที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันเป็นยังไง หลายคนบอกว่าเนื้อเป็นสีเนื้อมันจะเป็นรองพื้นหรือเปล่า ไม่นะคะ ของเราเป็นเนื้อสีเนื้อเนี่ย แต่พอทาไปแล้วเนี่ย มันไม่ เขาเรียกว่ามันไม่ออกสี มันไม่ใช่รองพื้นอะเนาะ มันก็จะหายไป นี่ทาเหมือนมีสีเนาะ แต่ว่าพอทาไปความรู้สึกที่ได้เลยนะ ชัดๆเลยคือมันเบามากจริงๆ ทาแล้วไม่รู้สึก หนักหน้าหรือเหนอะเหนอะเหนอะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีบล็อกเกอร์ ไปทำรีวิวมาด้วยเนาะ เมื่อกี้ก็เพิ่งโพสต์ไปว่า มันจะไม่มัน ขนาดเอากระดาษซับมันแปะลงไปแล้วว่ายังไม่มันติดออกมาเลย ผ่านไปแล้วหลายชั่วโมง ตอนบ่าย2โมงแกมาลองทับอีกทีนึงก็ยังคงไม่มันอยู่ เพราะฉะนั้นถามว่ากันแดดของเราดีไหม รอดค่ะ รอด นี่เนาะเห็นไหมคะ มันไม่ได้มัน มันแห้ง แห้ง แห้งแห้งอะ ไม่ทำให้หน้ามันเนาะ ทาได้หมดเลย หลังจากนั้น อันนี้เอาของส่วนตัวเลยนะว่าตัวเองทำยังไง ตัวเองก็พอทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้มันซึมๆนะคะ มันก็ซึมเร็วนะ มันก็ไม่ต้องทิ้งไว้นานเนาะ ก็นี่ เห็นหรือเปล่า <laughs> กลับด้าน เป็นแป้งของเราเองค่ะ เชียร์สุดๆ เพราะว่าใช้มานานแล้ว แล้วก็ หลายๆคนพอเอาไปใช้แล้วก็จะรู้สึกได้เลยว่า หน้าไม่มัน ไม่ต้องโบ๊ะบ่อย ทาทีเดียวทั้งวันจบ อันนี้เห็นไหมมีฝั่งนี้มี ถุงตาเนาะ ใช้แป้งไม่ต้องใช้รองพื้น แป้งก็พอละค่ะ นี่ เขินนะเนี่ย พูดด้วย นี่ค่ะก็ตบคือเบ๋ไม่ บางคนทาเนาะปืดปืดไม่นะ กดกดซับซับ ตึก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  เริ่มใส่แล้วมั้ยเริ่มใส่แล้วมั้ย เริ่มใส่แล้ว yes เนี่ยค่ะก็ทาของเรามี2สีเนาะสำหรับคนผิวขาวกับคนผิวผสม แต่จริงๆแล้วตัวเนื้อแป้งเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากนะตัวสีมันอะเพราะว่าเราไม่อยากให้มันขาววอกหรือไม่อยากให้มันค้ำ เพราะนั้นอย่างอันเนี้ยหลายคนคิดว่าไปทา C1 ใช่ไหมคะที่เป็นสีขาวไม่ใช่ อันนี้ C2 นะดูเห็นไหม C2 ค่ะ สวยงาม น่าใส่แล้วเห็นไหม จุ๊ดจุ๊ด ฝ้า นิดนึงเนาะจะ40แล้วอะให้มันไม่มีเลยก็เกินไป อาจารย์เสร็จละแค่นี้แหละ เดี๋ยวก็จะออกไปที่ร้านแล้วนะคะใครที่อยากจะมาลองผลิตภัณฑ์ <laughs> อยากจะมาลองผลิตภัณฑ์ก็มาได้เนาะที่ร้านเนี่ยเรามีตัวอย่างให้คุณลองได้เลยไม่ว่าจะเป็นมาสก์เป็นเจลสิวเป็นกันแดดเป็นแป้งแต่งหน้าเรามีให้คุณได้ทดลองกันแล้วก็แวะมาเจอกันนะคะแค่นี้เนาะบ๊ายบาย